นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะได้กล่าวให้โอวาทและมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีที่สำเร็จการศึกษาทุกระดับชั้นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นและเกิดความภาคภูมิใจต่อสถาบันการศึกษาที่จบการศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี ที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรี มีคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด คณะครูและผู้ปกครอง ร่วมเป็นเกียรติในพิธี โดยในช่วงแรกนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สาม ทั้งห้าโรงเรียนตามลำดับ ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี โรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหาร และโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดี เทศบาลเมืองราชบุรี รวมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โดยสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกระดับชั้น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นการให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจต่อสถาบันการศึกษาที่จบการศึกษา เพื่อประชาสัมพันธ์การบรรลุเป้าหมายในการจัดการศึกษาหลักสูตรต่างๆ ของสถานศึกษาในสังกัดให้ประชาชนรับทราบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าศึกษาในระบบโรงเรียนมากขึ้น และลดปัญหานักเรียนออกนอกระบบการศึกษา ภายหลังการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่สามทั้งห้าโรงเรียน และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้กล่าวให้โอวาทและมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งห้าโรงเรียน รวมจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ คน โดยขอให้นักเรียนทุกคนจงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนระดับชั้นที่สูงขึ้น เพื่อนำความรู้ในด้านต่างๆไปใช้ในการประกอบอาชีพการงานต่อไปในอนาคตตามนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทุนมนุษย์ที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ โดยเร่งส่งเสริมผลักดันให้เกิดการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยอย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้ได้รับการพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผล ส่งเสริมศักยภาพทั้งทางด้านศิลปะ วัฒนธรรม กีฬา และมีระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น จากการเรียนด้านเทคโนโลยีประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาสนับสนุน ส่งเสริมให้เกิดการเรียนสองภาษา ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งผลสำเร็จของความพยายามพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนทำให้นักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี มีคุณลักษณะโดดเด่น เป็นคนดี เรียนดี มีความสุข ทำกิจกรรมสร้างสรรค์มีความเป็นเลิศ และไม่สร้างปัญหาต่อสังคม ในส่วนของการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งออกเป็น สอง ช่วง ในช่วงเช้าเป็นการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ สาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ส่วนในช่วงบ่ายเป็นการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมจำนวน สามร้อยสิบสาม คน และนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน รวมนักเรียนทุกระดับชั้นที่เข้ารับมอบประกาศนียบัตรจากนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีในวันนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกสิบแปด คน